ตอนนี้ผมสามารถวิเคราะห์ได้ออกได้ทั้ง สอง หน้านะครับ ทั้งหน้า buy และหน้า sell เดี๋ยวผมจะอธิบายในฝั่งของหน้า buy ให้ดูก่อนนะครับ ในหน้า buy เนี่ย ถ้าจะเห็นตัวสีฟ้าๆตรงนี้ลองเปิดน้ำมันตามนะครับ Crude Oil นะครับ C R U D E O I L นะครับ ก็คือตรงนี้ <coughs> มันจะเป็นไหล่ทางซ้ายนะครับ แล้วก็หัวตรงกลาง แล้วก็ราคาก็ change character ขึ้นไปนะครับ ก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ เพราะว่าในตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีการ protect high protect low กันอยู่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะเห็นไหม protect high protect low protect high protect low มาเรื่อยๆ จนมาถึงบริเวณนี้นะครับ มีการที่จะตัว high เนี่ยได้ถูกได้ถูก killing ไปนะครับ ได้ถูกทำลายไป เราเรียกว่า change character ในภาษาศัพท์ของ smart money concept เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ นั่นก็คือ คิว เอ็ม pattern วิธีการอ่าน คิว เอ็ม pattern อย่างเป็นระบบนั่นเองนะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ราคาก็ย่อลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์จริง ๆ แล้วตรง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราใช้เป็นจุดเข้าเทรดได้นะ เราใช้เป็นจุดเข้าเทรดได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะมาช้ากว่าตลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเอ่อ pending order ซ้ำก็ได้นะครับ focus buy ซ้ำได้ถ้าราคากลับลงมาอีกรอบหนึ่งมีโอกาสที่ราคาจะทำเขาเรียกว่าทำ double bottom ตรงนี้อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าซึ่งเราจะวางแผนการเทรดในตรงตรงตำแหน่งนี้กัน อืมทีนี้ผมจะให้จุดในการ focus buy เอาไว้ สอง ตำแหน่งด้วยกันนะครับ โดยจุดที่เราจะ focus buy ตำแหน่งแรกอยู่ที่ หก แปด สาม หนึ่ง focus buy ตำแหน่ง สอง ที่ หก ห้า แปด เก้า นะครับ แล้วก็ stop loss อยู่ที่ หก สอง แปด สอง โอเคนะครับ Take profit เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ โอเคนะ Take profit เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ และนี่คือแผนการเทรดในฝั่ง buy ของน้ำมัน โอเคนะครับ ในฝั่ง buy ของน้ำมัน อ่านคอมเมนต์หน่อยนะ วันนี้ผมเตรียมมาเท่านี้นะครับ เตรียมมา สาม คู่นะ โอเค ต่อมาในฝั่ง sell นะครับตะกี้เราวิเคราะห์ฝั่ง buy ไปแล้ว ในฝั่ง buy เนี่ยมี อาร์ อาร์ ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะ โอเค ในฝั่ง sell เนี่ยเราจะ switch time frame ไปใน time frame ที่เล็กกว่านั้นนะครับ ก็ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ สิ่งที่เราได้ไปค้นหามานะครับ เราเจอ pattern เรียกว่า bat pattern นะครับ bat pattern จุดกลับตัวที่ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์เราจึงให้จุด focus sell เอาไว้ สอง ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับ focus sell ตำแหน่งแรกจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า หนึ่ง สี่ นะครับ เจ็ดห้าหนึ่งสี่ และ focus sell อันที่สองนะครับ อยู่ที่ เจ็ดห้าเก้าหนึ่ง stop loss อยู่ที่ เจ็ดแปดสามหก take profit นะครับ จะอยู่ที่ เจ็ด สอง สี่ สอง โอเคนะครับ และนี่แผนการเทรดของน้ำมันในฝั่งขาลงนะครับ ก็แคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะครับ แคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะ แชร์แล้วใช่ไหมครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยที่ช่วยแชร์คลิปวิดีโอบทวิเคราะห์ของผมให้นะครับ ก็ในวันศุกร์นี้นะครับ ก็ถ้าใครสะดวกนะครับ ก็เรียนเชิญเรามาพัฒนา skill พัฒนาทักษะในการเทรดกันนะครับทำให้การเทรดของเราเนี่ยมีความเป็นระบบมากขึ้น มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ดูมีความรู้ในการเทรดมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องอาศัยเรื่องการวัดดวง ไม่ต้องอาศัยเรื่องการจินตนาการนะครับ ไม่ต้องอาศัยอารมณ์ในการเทรดมากเกินไป ก็ใช้ Harmonic Trade นี่แหละ มันจะทำให้เราเทรดได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องจินตนาการใดๆเลยนะครับ ดีไหมไหนใครที่สนใจจะเข้ามาในวันศุกร์นี้บ้างนะครับ ช่วยกดเลขเก้ามาให้หน่อยนะครับ ช่วยกดเลขเก้ามาให้หน่อย ใครที่จะเข้ามาวันศุกร์นี้บ้างนะครับ โอเค ช่วยกดเลขเก้ามานะ โอเคนะครับ โอเค แล้วสำหรับในตัวบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะ ลองลองไปวิเคราะห์กับชาร์ตจริงของท่านดูว่าในชาร์ตจริงของท่านเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ได้แบบนี้ไหมนะครับ หรือว่าเอาแนวทางในการหาจุดกลับตัวของผมเนี่ยไปใช้ร่วมกันกับบทวิเคราะห์ของตัวท่านเองได้นะครับ ในการใช้ร่วมกันเนี่ยเราก็สามารถสมมุติว่าเราเทรดด้วย indicator ใดๆอยู่ก็ตามอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าในตำแหน่งเนี้ยผมบอกว่า focus sell ใช่ไหมเราก็เอา indicator ของเราเนี่ยไปจับหาจังหวะ sell ที่บริเวณแนวนี้ด้วยเหมือนกัน แน่นอนมันจะช่วยทำให้การเทรดเราแม่นยำมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า จะใช้บทวิเคราะห์ตัวนี้ให้สอดคล้องกับเทคนิคของตัวท่านเองนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ ชอบติดตามเพจนี้ก็ด้วยสิ่งนี้แหละนะครับ ในการเอาไป adapt เอาไป apply กันดูก็แล้วกันนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมบริหารความเสี่ยงด้วยการบริหารความเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เทรดเราควรจะต้องมี stop loss นะครับ แล้วก็ต้องมีการคำนวณ position sizing ด้วยนะครับ position sizing คืออะไรก็คือ การออก lot size นั่นแหละว่าเราควรจะออก lot size เท่าไหร่ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ ให้มันไม่เกิน เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่เราตั้งใจเอาไว้ อย่างเช่นในการเทรดนะครับสำหรับมืออาชีพในการเทรดหรือว่าใครที่ไปสอบกองทุนสอบ เอฟ ที เอ็ม โอ ต่างๆเนี่ยเราควรจะไม่ควรเกินเทรดเกิน ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อการเทรดในแต่ละครั้งนะครับ ไม่ควรเกิน ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นการคำนวณ position sizing นั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญอ่ะไหนๆก็พูดขึ้นมาแล้วนะครับ ผมให้เลยละกันถ้าใครสนใจอยากจะคำนวณ position sizing เป็นนะ โอเค เรามีสูตรลับอยู่นะครับ เรามีสูตรลับอยู่ก็เรียกว่า เอ่อตัวคุม lot size เอาไปใช้โคตรง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกให้กันแล้วกันสำหรับคนที่แชร์คลิปวิดีโอตัวนี้เป็นสาธารณะนะครับ แล้วแคปหน้าจอมาบอกเราที่ inbox ของ Thai Forex Elite หน่อยก็แล้วกันนะครับ เอาตัวสูตรในการคุม lot size ไปให้นะครับอ่าตัวคุม lot size เอาไปใช้โคตรง่ายนะครับจำชื่อไว้นะ อันนี้คือตัวคุม lot size เอาไปใช้โคตรง่าย คือผมจะสอนให้ด้วยว่าวิธีการคำนวณ lot size ในแต่ละครั้งที่เทรดเนี่ยมันจะคำนวณยังไง แม้ว่าระยะห่าง stop loss เนี่ยมันจะไม่เท่ากันก็ตาม แม้ว่าคุณจะเทรด time frame ไหน จาก time frame ใหญ่แค่ไหน time frame เล็กแค่ไหน หรือไม่ว่าคุณจะเทรดในคู่เงินไหน ในผลิตภัณฑ์ไหน หรือไม่ว่าคุณจะเทรดใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ในในสัญญาณเทรดที่เป็นฝั่ง buy หรือฝั่ง sell ใดๆก็ตามนะครับ มันสามารถที่จะคำนวณให้สามารถออกหลอตเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่เท่ากันได้ตลอดเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเอา balance มาหารหมื่น balance มาหารแสน ไอ้นั่นมันเป็นวิธีการที่ไม่ยั่งยืนนะครับ เป็นวิธีการแบบ martingale อันนี้จะเป็นวิธีการแบบ position sizing มันจะแตกต่างกันนะ อันนี้จะเป็นแบบมืออาชีพ เป็นมือโปรมากกว่าสำหรับการเทรดนะ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ก็แชร์คลิปวิดีโอตัวนี้ออกไป แล้วก็แคปหน้าจอมาบอกเราหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้แอดมินเนี่ยส่งให้นะครับ ตัวคุม lot size เอาไปใช้โคตรง่าย เอาไปใช้คู่กันกับการเทรดในบทวิเคราะห์ตัวนี้ได้เลย เอาไปใช้คู่กันกับการเทรดด้วย Harmonic ได้เลยต่อไปในอนาคตนะครับ ใช้ได้ยาวๆ ไม่มีหมดอายุนะ มันเป็น Excel นะครับ สามารถเอาไปคำนวณเองได้ โอเค ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันสำหรับของแถมสำหรับคนที่มาดูในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ